สนับสนุนโดย แอดไว้ มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ แรงดีไม่มีตกจริงๆครับ เมื่อรายงานของ Super Data รายงานจำนวนรายได้ของเกมที่ขายไปบนดิจิทัลแพลตฟอร์มภายในเดือนพฤษภาคม ก็พบว่า Overwatch เกม เอฟ พี เอส จาก Blizzard เนี่ย ได้ทำรายได้รวมไปกว่า สองร้อยหกสิบเก้า ล้านเหรียญหรือว่าประมาณ เก้าพัน ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้โค่นเกมที่ออกใหม่ในเดือนเดียวกันอย่าง Doom อีกด้วยนะฮะ โดยจากผลการรายงานดังกล่าวก็ทำให้เกม Overwatch เนี่ยทำรายได้อันดับหนึ่งภายในเดือนพฤษภาคมทันที โดยมี Doom ตามมาในอันดับสอง ซี เอส โก อันดับสาม แล้วก็ Dark Souls สาม นะฮะ ซึ่งอันดับที่ว่ามานี้จะเป็นของแพลตฟอร์ม พี ซี แต่ถ้าหากดูแพลตฟอร์มของคอนโซลเนี่ยจะพบว่า Overwatch จะติดอันดับที่ห้า โดยอันดับที่หนึ่งจะเป็น Uncharted สี่ Thief's End นอกจากนี้ครับตัวเลขที่ Overwatch ทำไปก็จะรวมทั้งเกมหลักแล้วก็ส่วนเสริมที่เปิดให้ซื้อเงินจริงในเกมได้อีกด้วย เลยทำให้อันดับเกมเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นกันครับ และเมื่อหากเทียบกับคู่แข่งที่มีแนวเกมคล้ายคลึงกันอย่าง Battleborn แล้วเนี่ยก็น่าสนใจมากเพราะทางฝั่งเกมของ Take-Two ทำรายได้ไปเพียง สิบแปด ล้านเหรียญหรือประมาณ หกร้อยสามสิบ ล้านบาทเท่านั้น แถมยังวางจำหน่ายก่อน Overwatch ถึง สาม สัปดาห์ ทีมงานได้มีใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาให้ได้ดูกันอีกนะฮะโดยจากตัวเลขและอันดับที่ว่านี้ก็พอจะบอกได้เลยว่าความนิยมของตัวเกมขึ้นอยู่กับคุณภาพมากกว่าสิ่งอื่นใด และยังสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของผู้เล่นได้ด้วย ส่วน Overwatch ตอนนี้ก็ได้วางจำหน่ายครบหนึ่งเดือนไปแล้ว และคาดว่าในอนาคตเนี่ยรายได้คงจะไม่หยุดอยู่เท่านี้แน่นอน อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ